สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family นะคะ กับเทปพิเศษส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆ คนเลือกที่จะใช้เวลาวันหยุดอยู่ที่คาเฟ่ มุมถ่ายรูปสวยๆ ใกล้บ้านนะคะ ที่นอกจากจะไปนั่งดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ ขนมอร่อยๆ แล้ว ยังมีทั้งความสนุกที่มีกิมมิคอีกด้วย
อ่ะโดนลุมแล้วโดนลุม
น้องแรงเยอะมากเลย เออ โอเค ใจเย็นๆเนาะอุ้ยลูกขนนุ่มจังเลยอ่ะ
โอ้ขนนุ่มมากเลยอ่ะ
เราจะมาทำงานฝีมือจะมาปั้นเคลหรือว่าดินนั่นเอง
เฮ้ยเออเฮ้ยมันมันมันเริ่มเป็นรูปทรงอะไรบางอย่างอะ
ยูอยู่ได้จานแล้ว
แล้วยิ่งเป็นสายคาเฟ่ฮอปปิ้งยิ่งห้ามพลาดค่ะ และวันนี้รายการ Dowtown Family มีความพิเศษจาก สี่ คาเฟ่สายคาเฟ่ฮอปปิ้งจะเป็นที่ไหนบ้าง ต้องคอยติดตามกันนะคะ เริ่มต้นกันที่ Clay Ceramic คาเฟ่สุดชิคสำหรับคนรักเซรามิกย่านสาทรที่นอกจากจะมานั่งหาอะไรทานชิลๆกันแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีสตูดิโอสำหรับเวิร์กช็อปงานเซรามิกอีกด้วย ที่นี่ก็สอนตั้งแต่เรื่องดิน การปั้น การระบายสีเซรามิก หรือถ้าอยากได้เซรามิกเก๋ๆสักชิ้นกลับบ้าน ถือเป็นสวรรค์ของมือใหม่ที่อยากเริ่มทำเซรามิกเลยล่ะค่ะ
ขั้นตอนในการปั้นดินอ่ามีอะไรบ้างอะครับต้องเริ่มตรงไหนบ้าง
โอเคครับขั้นแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากการตั้งศูนย์ก่อน ก็คือเราจะให้ตัวดินนะครับอยู่ศูนย์กลางของแป้นหมุน
อ่าฮะ
เราใช้นิ้วโป้งนะครับค่อยๆแล้วมือซ้ายเราจะประคองดินเอาไว้ แล้วก็เอานิ้วโป้งกดลงไป
เฮ้ยมันมันมันเริ่มเป็นรูปทรงอะไรบางอย่างอะ
ยูอยู่ได้จานแล้ว
ดึงดินข้างล่างครับให้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสูงของชิ้นงานใช่ครับ เราจะใช้ฟองน้ำเนี่ยครับในการช่วยดึงดิน เราจะใช้มือซ้ายประคองข้างในครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย
สงสัยชาชาหนีไปเพ้นละตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้เลยครับ พักไว้ก่อน
โอเค
โอเคครับ
สุดยอดขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ถึงเวลาใช่ถ้าจะมาลงสี อันนี้คือสีอะไรอะคะพี่พงษ์
นี่เป็นสีใต้เคลือบ
คือมันจะไม่เหมือนสีอะคริลิกสีน้ำทั่วไปไม่ใช่ใช่อยากทำหน้าลิงให้ดูก่อน
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนครับ
นี่ทำหน้าบายูยากไหมคะ
ไม่ยากครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องใช้ฟองน้ำทำความสะอาดชิ้นงานก่อน เราก็จะใช้ดินสอนะครับร่างตัวรูปที่เราจะวาด
โอ้ยากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนลงสี อันนี้เราจะลงสีคล้ายๆกับลงสีน้ำจะไม่ลงหนามาก
อันนี้หนาไปไหมคะ
อ่าเราเราจะไม่ลงทับหลายรอบ เราจะปาดไปเลยแบบทีเดียว
<laughs> ล่าสุดคือลงประมาณห้ารอบ
ถ้าทับหลายรอบปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ
อ้า
โอ้ยเอ็นดู
โอ้ ย
คาเฟ่นี้นะคะอยู่ที่สาทรซอยแปดนะ ถ้าใครมา บี ที เอส ก็สามารถลงช่องนนทรีได้ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ต่อเข้ามาก็ได้ หรือว่าจะแท็กซี่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครขับรถมาเขาจะมีที่จอดรถอยู่แถวๆนี้ด้วย
สำหรับคนชอบขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่น ต้องที่นี่เลยค่ะ โฮมุคาเฟ่ห้องแถวตึกเก่าอายุนับร้อยปีกลางซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ที่พร้อมเสิร์ฟเมนูขนมโบราณตำรับญี่ปุ่นแท้ๆ ที่นี่มีเมนูเยอะมากเลยนะคะ แล้วถ้าใครอยากดูว่าแต่ละเมนูเขาทำยังไง ที่นี่เขาเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบเปิดทำขนมให้เราทานกันแบบสดๆ ใหม่ๆเลยล่ะค่ะ นี่เข้ามาในร้านอุ๊ยร้านน่ารัก
ว้า
โห
ว
นี่นั่งชิงช้าก่อนเลยอ่ะ
นั่งชิงช้าเด็กๆอย่างเรา
เฮ้ยทำไมมันรู้สึกเหมือนเราเดินเข้าแบบ time machine อะความรู้สึกอยู่บ้านอะใช่ป่ะ
ใช่ พี่อาชาชาหิวแล้วอะ
ไปสิปาปาไป
ไป
เรานั่งชิงช้ากัน
สั่งกันดีกว่า
สั่งขนมกันดีกว่า
อยู่เนี่ย นี่พี่ก็ทำตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
แล้วเราก็สามารถยืนดูได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
เฮ้ย
โอเค
เหมือนสร้างเวทีเลยอะ
อันนี้หยดน้ำซากุระนะคะ ดอกซากุระด้านในก็สามารถทานได้ค่ะ
ค่ะ เมนูที่สองค่ะนี่อะไรคะ
ค่ะ จะเป็นตัวหยดน้ำ original ค่ะ
ดึงดึง
เฮ้ยเหมือนหยดน้ำเลยอะ
ก็มันคือหยดน้ำไง
น่ารักอ่ะ
อือคือมันเด้งดิ
ตัวดังโงะค่ะที่ต้องรออาจจะต้องรอปิ้งอีกสักห้านาที
ได้เลยค่ะ เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ คุณหญิง
วันนี้เราจะมาทำเมนูวาราบิโมจินะคะ
วาราบิโมจิ
วาราบิโมจิ
เดี๋ยวรอขึ้นตัวแป้งอีกสักนิดนึงนะคะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะเซตตัวเป็นแบบก้อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นก้อนๆนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเริ่มขึ้นตัวแป้งแล้วเราต้องเร่งมือให้เร็วๆ เริ่มขึ้นตัวแป้งแล้วนะคะใช่
นี่ไงเห็นไหมต้องเพิ่มความเร็วแล้ว
นำผงถั่วนะคะ
ราดนะคะ
ปิดได้เลยค่ะ ใช่ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ พอดีคำ
นี่
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
ว้า ว
เสร็จแล้ววาราบิโมจิ
อร่อยมากนะคะที่เราได้ชิมกันแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากจะชิมสามารถมาได้ที่ไหนคะ
เจริญกรุงซอย สี่สิบสี่ นะครับ
ใช้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านโฮมุนะครับ
ใช่ค่ะ
เดินทางก็ไม่ยากนะนั่ง
ใช
บี ที เอสมาสะพานตากสิน
่
ใช
ใช่
ใช่ไม่
่
หรือว่าถ้าใครขับรถมา
ก็ขับรถ มีห้างสรรพสินค้า
จอดได้
มาถึงช่วงเอาใจคนรักสัตว์กันบ้างนะคะกับ Little Zoo Cafe จะบอกว่าที่เนี่ยคือถูกใจชาชามากๆเลยค่ะ Little Zoo Cafe มีทั้งสัตว์เลี้ยงน่ารัก มีทั้งสัตว์หายากที่เลี้ยงและดูแลอย่างดี ให้เราได้ไปเล่นกับน้องๆนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจ้ำม่ำน่ากอดมากๆเลยค่ะ และยังเป็นแหล่งรวมของสัตว์เลี้ยง exotic ที่หายากอีกด้วยนะคะ น้องๆแต่ละตัวจะน่ารักขนาดไหนให้ชาชาพาทัวร์เลยค่ะ
ดิชีดิชีโอ้ my god
อ่ะโดนลุมแล้วโดนลุม
น้องแรงเยอะมากเลย เออ โอเค ใจเย็นๆเนาะ แล้วนี่ไงตัวที่จะให้เกาะหลังพี่ย่า
โอ้
อืมอุ้ยลูก
อืม
น่ารักมากเลยขนนุ่มจังเลยอ่ะ
เออขนนุ่มมากเลยอ่ะโอ้ยเนี่ยชอบอย่างเงี้ย
นี่น่ารักมาก เลี้ยงไม่ยากแต่นิสัยเขาจะเหมือนหมาแต่เป็นหมาที่ซนมาก
หรอ
ชอบแบบ
มันดูแบบมันดูไม่ซนเลยอ่ะจริงๆแล้วมันซนเหรอ
ต้องเด็กไงอันนี้โตเลย อันนี้แปดขวบแล้วว่ะยิ่งเด็กยิ่งซน
อ๋อ
เนี่ยแคท
อืม
ดูดิ
อันนี้ต้องห่างกันนิดนึงนะคะกอดได้เลยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้
โอ้ย
แฮกเกอร์ชอบให้อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
ไขมันกระเพื่อมสุดๆเลยอ่ะ
ใช่ นี่อะไรอ่ะน้องควายเหรอวัวพี่ชอบสัตว์อะไรเป็นพิเศษป่ะในชีวิต
เอาจริงๆป่ะตอนเด็กอยากเลี้ยงลิงมากชอบลิง
จริงเหรอทำไมถึงชอบลิง
แล้วไปโดนลิงกัดเลยกลัวเลย
ทำไมถึงชอบลิง
ไม่รู้สิรู้สึกเหมือนเหมือนคนแล้วก็แบบมันก็ซนดีมันแบบไม่รู้ว่ามันมีความขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละไปโดนกัดแล้วก็เลยกลัวช่วงระยะเวลาที่เราเราเรารอน้ำกันนะคะต้องบอกผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาที่นี่นะเอ่อราคาผู้ใหญ่ก็คือสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบก็จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วเราก็จะมาแลกเครื่องดื่มแล้วก็นี่เลยตุ๊กตาเสร็จแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอ อืม
ปิดท้ายกันที่ Big Knit นะคะ คาเฟ่สุดน่ารักสำหรับคน love การถัก knitting ที่นี่เนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจนะคะ มีทั้งโซนคาเฟ่และโซนถัก knitting ใครอยากลองหัดถักไหมพรมสักชิ้นให้เป็นฝีมือตัวเอง ที่นี่ก็จะมีเวิร์กช็อปสอนด้วยค่ะสำหรับมือใหม่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ช่วยถักให้ด้วย งานนี้จะเพลิดเพลินขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ตายแล้ว lobster lobster ถือแบบนี้ก็ได้สะพายอย่างนี้ก็ได้ มีผ้าพันคอด้วยนะคะโหยอุ้ยไปตรงนู้นกันค่ะเต็มเลย ดูสิใบน้อยน่ารักเชียวนี่ก็น่ารักน่ารักไหมคะ
ตอนนี้พี่ธัญญากำลังช้อปปิ้งอยู่ส่วนเรามาทำอะไรตรงนี้นะคะ
มาเลือกยานนะครับ
โอเค เพราะว่าเรากำลังจะไปทำงานฝีมืออยู่ทำอะไรวันนี้
งานฝีมือ กะว่าจะทำหมวกไหมพรม
หมวกไหมพรม I จะทำเป็น
ใช่
snowman ดีกว่า เอาไปแบบตกแต่ง no แบบอันเล็กๆ
snowman แบบอย่างนี้เลย
ก็เป็นปมๆ
อ๋อ
หน้าฟูๆ
ห้อยกุญแจ
ใช่เป็นพวงกุญแจ นี่ I เล็งไว้อันนี้ อันเนี้ยพี่เขาบอกว่าเป็นวูร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือนำเข้าจากอันนี้น่าอิตาลีปะ
อืม นี่คือมาจากแกะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้คือมาจากยุโรปซะส่วนมากคือคุณภาพหรือว่า
มันจะเป็นคนละเกรด
หน้าตามันก็จะไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งอาชาเห็นว่าเขามีไหมพรมหลากหลายชนิดมากที่ไม่เคย อันนี้คือ
อืม
นุ่มมาก
เหมือนเหมือนเนี่ยไอที่เราใช้อาบน้ำอ่ะนี่ไอว่ายูชอบอันนี้มากกว่า
โอ้อันนั้นน่าฟรุ้งฟริงมากเลย
ฟุ้งฟริ้ง ใช่เหมือนเพชร
คือไม่เคยเห็นหลายอันเหมือนกันนะ หน้าตามันแปลกเนาะ
เออเขามีหลายแบบ
ถ้าเอาเนี้ยไป knit อะต้องใส่ละนุ่มมากเลยเนาะ ไม่ว่าแบบหมวกหรือเสื้อ
ใช่ เออ
ไม่แต่ว่าอันนี้คือแค่สีขาวเห็นปะคือเขาจะแบ่งเป็น shelf อันนี้คือสีม่วง อันนี้คือสีส้มอุ๊ยสีนี้น่ารัก
อืม สีส้ม
คือมีหลายยี่ห้อด้วยนะคะ ที่เขานำเข้ามา แล้วก็แบบป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Secret Door ข้างหลังก็คือจะมีอันนี้สีเทา สีดำ
โอ้โห
สีแบบคือเยอะมากๆอ่ะอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยคือแบบมีไหมพรมให้เลือกเยอะที่สุดในประเทศไทย
มีทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำหมวกกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยว
ได้เลย
ได้เลย
ในเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ในเริ่มให้ ตอนเริ่มก็คือมันจะเป็นแถวเดียวแถวที่ใส่ไหมเข้าไปหน่อยที่เหลือจะหมุนอย่างเดียว
เหมือนแบบซิกแซกอย่างเงี้ย
อืมต้องไขว้กัน
ใช่แค่ทำอันเว้นอัน
แต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคย knit ก็มาได้นะ เพราะว่าพี่เขาก็สอน
อันนี้เริ่มเสร็จแล้วแถว
ครบแล้วเหรอคะ
ครบแล้วค่ะแล้วก็คือแถวต่อไปก็คือจะหมุนอย่างเดียวเลยแบบนี้
ครบรอบเร็วมาก
หลักการสำคัญก็คือต้องให้ไหมตรงนี้ค่ะ เข้าไปทุกอัน
เรามาทำของเราบ้างดีกว่า
โอเค
ใช่อันนี้จะทำ
อันนี้เราจะทำไปทำอะไร
จะทำเป็นพวงกุญแจเป็นตุ๊กตา snowman อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อืม โอเคทำ snowman
ก็คือเอาไหมพรมเนี่ยค่ะ หมุนเข้าไปเลย หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ค่อยๆไล่มา จนเต็ม แล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆตัดใหม่ อันนี้มันจะต้องตัดแบบทีละนิด
อ่าน่ารักอ่ะ
น้องฟูมากดูสิน่ารักมาก
ก็เล็กแต่มันยังไม่กลมเท่าไหร่เนอะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
อุ้ย
อุ้ยน่าทานเร็วมาก
เนี่ย
เร็วจริง
เลย
ใครที่อยากจะมาทำงานฝีมือแบบนี้มาได้ที่ไหนคะคุณไนท์
มาได้ที่ Big Knit Cafe เลยนะคะ
ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ถ้า Facebook ไอ จี YouTube Big Knit ได้เลยค่ะ search Big Knit ได้เลย
ค่ะ
ถ้าเป็น ไลน์ ก็เป็น at Big Knit นะคะ
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะได้มาทำหมวกแบบที่อยู่ชอบใส่อะ
ไม่เคย
วันนี้เป็นงานฝีมือของตัวเองเลยนะ
สวยนะ แล้วข้างในก็เป็นสีหนึ่ง
ใช่แล้วแบบ
แล้วอยู่จะเก็บไว้ใส่ไหม
เก็บไว้ใส่
ถามคุณไนท์นะคุณไนท์ให้หรือเปล่าคุณไนท์ให้
เดี๋ยวครั้งหน้าไปญี่ปุ่นคือเห็นแล้วนะ
ให้หรือเปล่าครับขอบคุณมากครับ
หรือเปล่า การได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศสบายๆกับกิจกรรมที่เราชอบ คงได้ความเพลิดเพลินกลับไปไม่น้อยเลยนะคะ คาเฟ่น่ารักน่ารักที่รายการ Dowtown Family ของเราพาไป พร้อมตอบโจทย์ค่ะ ใช้เวลาให้สนุกไปกับวันหยุดของเรากันนะคะ พบกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เออพี่ธัญญาเขาอยากจะขอเดินตรงสะพานขึ้นไปบนนั้นนะ
ได้ค่ะ ไฮโซด้วยนะ
แมวเนี่ยเขาจะมีชั่วโมงบ้าของเขาที่บ้านใช่ก็เป็นประมาณวันละสามรอบมันจะวิ่งเป็นบ้าบ้าขนยาว
อุ้ยอ้วนมากเลยอะแมวอะดูดิปากมากเลยอะ
เฮ้ยสวย
อมรินทร์ทีวี